สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้านี่เลย เจ้าจอ Android Alpine รุ่น I N E W สี่ศูนย์เก้า S จอ Android สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่พัฒนาคุณภาพการใช้งานและเสียงโดย Alpine จอรุ่นนี้จะมีขนาด เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วนะคะ ขนาด Ram สี่ ROM หกสิบสี่ กิก สี่ Core เป็นจอแบบสัมผัสนะคะ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลค่ะ เป็นจอ Android เวอร์ชัน สิบสาม มาพร้อมระบบปรับแต่งเสียงในตัวเครื่องค่ะ มีการรองรับการควบคุมผ่านพวงมาลัย รองรับการใส่ซิมมือถือบลูทูธ Wi-Fi และช่องเสียบ ยู เอส บี และยังมีการรองรับการสะท้อนหน้าจอมือถือก็สามารถทำได้ค่ะ นอกจากนี้ภายในตัวเครื่องก็จะมีการลงแอปพลิเคชันต่างๆไว้ให้พื้นฐานเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แผนที่ต่างๆ Netflix Google Play หรือว่า Spotify ก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้คุณลูกค้าก็สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเข้ามาในตัวเครื่องได้เหมือนกันค่ะ ผู้ชมท่านใดที่สนใจติดจอ Android นะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Overhorn Sound Bangkapi ค่ะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ห้า สอง หนึ่ง หก ห้า และเบอร์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ